เครื่องรถคูโบต้าแบบบ้านๆ ลองผิดลองถูกเอาครับ ประสบการณ์ สอนบ่ได้เรียน ฮ้างมาหลายคันแล้ว นี่หน้าตามันฝาครอบวาล์ว นี่เวลาเขากดนี่เห็นบ่ นี่ตัวกดวาล์วมัน มันสิมากดข้างนี่ กดหัววาล์วนี่ กดตัวนี้ดันปึ้งเข้าไปนะ นี่เห็นบ่ อย่าเอามือมาจับนี่เด้อ เฮาสิโยกหา ให้มันวาล์วขึ้นเท่ากันก่อน อย่าหลุดนะ เดี๋ยวบาดนะ นี่อุปกรณ์สองอย่าง ถึงเบอร์บ่วะ เบอร์ 12 อ๋อ เบอร์ 12 เครื่องมือก็บ่ครบปานใด เอาส่ำเฮ็ดได้ คันวาล์วห่างมันก็สิดังบกบกบกหั้นนะ เฮาก็สิลดเสียงมันลง ถามว่ามันติดบ่ มันก็ติดคือเก่าหั่นแหละ แต่ว่าถ้าตั้งที่หลายมันหมุนบ่ได้ หากุญแจสามเทื่อแล้วยังบ่พ้ออยู่ จักซ่างแนวใด เออ กุญแจตัวนั้น กุญแจตัวนั้นไปไสวะ มันมีกระโดดเก็บไว้ นี่ไง เจอแล้ว หาตั้งโดน โอ้ย ตั๋วเจ้าของเด้อ ตัวเจ้าของตัวเจ้าของพี่น้องเอ้ย ถ่ายกล้องจังหน่อยติดไขควง นี่ มันต้องหมุนเข้านิดๆ พอ โอเค ใส่สายตาประมาณเอา ประสบการณ์ทั้งนั้นครับสอนมาเนี่ย รื้อเองซ่อมเอง พออ่ะทำนี้ละ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันเบิ่งบัดนี้ มาลองฟังเสียงดู เอากระถือทางอยู่ดีละ ติดยังวะ เอาติดละ มันกระถือทางอยู่มันคือติดยังวะ ติดวาล์วติ สุดเทือคือใส่ยังไงเนี่ย เรียบร้อย น็อต3ตัวนี่ความยาวเท่ากันใส่หูได้ก็ได้